ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ SCGJWD Podcast นะครับใน episode ล่าสุดครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรานำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ และเป็นหนึ่งใน Growth Driver ของทาง SCGJWD มาให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางพี่ปอนะครับ
ครับ
คุณนพวุฒินะครับ ธีระวิจารณญาณกุลนะครับเป็นOverseas Business Director ของเรานะครับก็ดูแลธุรกิจด้าน Overseas ครับวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับให้ทุกท่านได้รู้จักเกี่ยวกับทางธุรกิจต่างประเทศนะครับของกลุ่มธุรกิจของเราว่าทำอะไรกันอยู่มีอะไรบ้างอยู่ที่ประเทศไหนบ้างนะครับก็วันนี้ก็ สวัสดีพี่ปอนะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ ครับธุรกิจ Overseas ที่พี่ปอ ดูแลอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับมันทำอะไรอยู่บ้างมีอะไรบ้างช่วยเล่าให้ทุกท่านฟังนิดนึงครับ
ครับ ได้ครับ ก็สำหรับธุรกิจของตัว Overseas Business ก็พูดง่ายๆก็คือธุรกิจที่เป็นบริษัทโลจิสติกนอกประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีบริษัทที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย พม่า ลาว Cambodia เวียดนาม แล้วก็มีจีนตอนใต้นะครับ รวมถึงล่าสุดเมื่อประมาณสักช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เพิ่งเปิดเป็นบริษัทโลจิสติก ที่เป็นการให้บริการที่เต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในฟิลิปปินส์นะครับ ก็ในปัจจุบันเราก็จะมีออฟฟิศที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ย7ประเทศ โดยที่ทั้ง 7 ประเทศเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ เรียกได้ว่ามี service ที่ cover หลากหลายนะครับ ในส่วนของตัว Total Logistics Solution การขนส่งภายในประเทศหรือ Domestic Transport ทั้งส่วนที่เป็น Trucking ทั้งส่วนที่เป็น Multimodal รวมถึงเรื่องของตัวการบริหารคลังสินค้านะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก รวมถึงเรื่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจ Freight Forwarding สำหรับบางประเทศที่เราได้มีการ leverage competency หรือนำเอา know how หรือความรู้ที่เรามีจากทางฝั่งของ International Logistics Business ของทางพี่ชลินทร์เนี่ยเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถให้บริการในเรื่องของ Freight Forwarding ได้ทั้งในส่วนของที่อินโดนีเซีย ที่พม่า ที่จีน รวมถึงล่าสุดที่ฟิลิปปินส์นะครับ โดยทั้ง 7 บริษัทเนี่ยนะครับในปี 2566 เนี่ยนะครับ target ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับ โดยที่มี net profit อยู่ที่ประมาณสัก130 ล้านบาทนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าใน 3,000 ล้านเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ consol performance ของตัว SCG Logistics เวียดนามเข้ามา เนื่องจากเรามีข้อจำกัดในเรื่องของตัว license ที่ยังมีความจำเป็นที่ยังต้องเอาธุรกิจเนี่ยอยู่กับทางฝั่งบ้านของ SCG International อยู่ ซึ่งเราคิดว่าภายในปี 2567 ภายในไตรมาส 1 การเอาธุรกิจเนี้ยกลับเข้ามาอยู่ใน SCGJWD เนี่ยก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมอีก รวมถึง ธุรกิจของประเทศจีนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ consol performance เข้ามาที่บริษัทแม่เรารับในส่วนของตัว equity gain แต่ในธุรกิจของจีนเองก็ถือว่ามี potential มากนะครับก็ปีปีหนึ่งเนี่ยยอดขายของเราก็อยู่ประมาณสักปีนี้เราตั้ง target ไว้ที่ 500 ล้านบาทนะครับแล้วก็คิดว่า
อืม
net profit ของเราน่าจะอยู่สักประมาณ2%ได้นะครับซึ่งก็โดยภาพรวมเนี่ยธุรกิจต่างประเทศของเราเองก็เรียกได้ว่าสำหรับปีนี้ก็ต้องถือว่าเป็นปีปีหนึ่งที่ค่อนข้าง challenge มากๆนะครับเพราะว่าเจอปัจจัยภายนอกเยอะพอสมควรนะครับทั้งในเรื่องของตัวเศรษฐกิจโลกนะครับจริงๆต้องบอกว่าประเทศในกลุ่มของพวกเราเนี่ย
อืม
คู่ค้าสำคัญก็คือจีนกับอเมริกาซึ่งพอสองประเทศนี้เกิดปัญหาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วยอย่างที่เวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่challenge
ครับ อืม
มากเนื่องจากว่า ยอดก็ค่อนข้าง ได้รับผลกระทบ แต่ว่าเราก็ยังคง survive ธุรกิจของเราได้ดีอยู่นะครับในปัจจุบันยังคงให้บริการยังคง ดูแลธุรกิจในส่วนของตรงนี้ได้นะครับรวมถึงเรื่องของตัวปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับประเทศลาวนะครับก็จะมีเรื่องของตัวค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็อ่อนค่าลงไปประมาณสักเกือบเกือบ20%แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของ Overseas ปีนี้จริงๆ ก็ต้องเรียนพี่ๆน้องๆทุกท่านว่า เราก็ยังคงมองว่ามันเป็น growth engine ที่สำคัญ ถึงแม้ว่ายอดขายปีนี้เราอาจจะ off จากแผนไปสักประมาณ 17%แต่ในแง่ของตัว net profit เนี่ยเรายังคิดว่าเราได้ตามแผนอยู่
อืม
เนื่องจากว่าเราเองก็พยายามทำในเรื่องของตัว HVA ในแต่ละประเทศ HVA ก็คือเรื่องของตัว high value added อย่างที่อินโดนีเซียเราก็เริ่มมีทำในเรื่องของตัวธุรกิจใหม่ อย่างตัว styrene monomer ที่เป็นพวก dangerous good ที่เป็นพวกliquid tank car ตรงนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของตัวกำไร รวมถึงเรื่องของตัว service ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้อง cross border ซึ่งไม่ใช่ cross border ที่เป็นระหว่างไทยกับประเทศอื่นๆอย่างเดียว แต่จะเป็น cross border ที่เป็นจากประเทศในกลุ่มของ CLV ด้วยกัน อย่างเช่น เวียดนาม ลาว ลาว เวียดนามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ Overseas Business คร่าวๆ
โอ้เรียกว่าอยากจะให้ทุกท่านได้รับรู้ข้อมูล แล้วก็จะได้ตื่นเต้นไปกับเราในการที่จะเติบโต ผมว่าในช่วงเวลาหลาย ๆ ปีหลังจากนี้ไปเนี่ยเราน่าจะมี contribution จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวพอทาง
ครับ
เวียดนามเนาะเราเริ่ม consolidate เข้ามาเพิ่มเนี่ยรับรองปีหน้านี่ ส่วนของรายได้ที่ contribute จาก overseas เข้ามานี่ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างมีนัยสำคัญ
ครับผม
ธุรกิจ overseas เนี่ยด้านโลจิสติกเนี่ยยังไงถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นท้องน้ำที่ใหญ่และเป็น opportunity ที่เราจะได้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับแล้วก็เรื่องของ high value added activities ต่างๆ ที่พี่ปอพูดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคงจะได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมหลังจากที่เราควบรวมกัน
ครับ
นะคือเราคงจะไม่ได้ทำ แค่กิจกรรมแบบเดิมที่เคยทำมาในอดีตแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราน่าจะทำอะไรเพิ่มเติมกันมากมายเนี่ยอยากจะให้พี่ปอเล่าให้ทุกท่านฟัง เรื่องของ Synergy
อ่าครับ
ว่าเอ๊ะเรามารวมกันเป็น SCGJWD ในวันนี้เนี่ยพี่ปอคิดว่า Synergy อะไรที่จะเกิดประโยชน์กับกลุ่มธุรกิจ Overseas บ้างฮะ
ในแง่ของ Synergy นะครับก็ต้องเรียนว่า ทางฝั่งของ Overseas Business เนี่ยเราเห็นโอกาสที่เรียกได้ว่ามากมายนะครับในเรื่องของการที่จะมีเรื่องของตัว Activity ระหว่างกัน โดยเฉพาะในเรื่องของตัว skill ใหม่ๆ ที่ทางฝั่งของบ้าน S เดิมเรายังไม่เคยมีมาก่อน ยกตัวอย่างนะครับว่าอย่างตอนนี้ตัวที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือเรื่องของความสามารถในเชิงของการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจ อย่างเรื่องของตัว Cold Chain Auto Yard Automotive หรือแม้แต่เรื่องของตัว Dangerous Goods ที่เราสามารถ leverage competency จากทางบ้านของทาง J เดิมได้นะครับ ตัวอย่างที่ผมจะยกง่ายๆเลยก็คือว่าอย่างธุรกิจของทางฝั่งของCIS ที่จีน ที่เขามองในเรื่องของการที่จะมาขยายการให้บริการของตัว Project Horizon Plus ที่เมืองไทย อันนี้เป็นตัวหนึ่งเลยที่วันที่พอเราควบรวมกิจการแล้ว partner ทางฝั่งของจีนที่เป็นทางของทางฝั่งบ้าน S เดิม ซึ่งก็คือ Jasda Supply Chain Management เนี่ยเขาค่อนข้าง happy มากนะครับเขามองว่าเนี่ยคือโอกาสของเขาเลยที่ ทำให้ บ้าน SCGJWD เดิม มีศักยภาพในการที่จะแข่งขันในเรื่องของการให้บริการเรื่องของตัว Automotive เราก็มีการคุยกันทั้งกับทางฝั่งของตัว partner ที่จีน Jasda รวมถึงบ้าน SCGJWD ปัจจุบันในเรื่องของการตั้ง Joint Venture เพื่อให้บริการในเรื่องของตัวโปรเจกต์ที่เป็นเรื่องของตัวEV car อันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ต้องเรียนว่าพอมีการควบรวมกิจการกัน เดิมเราเคยคิดก่อนหน้านั้นว่า เอ๊ะบ้าน SCG Logistics เดิมเราจะไปเอา strength ที่ไหนมาทำแต่พอตอนนี้เราได้เป็นทีมเดียวกันแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ดำเนินการได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ทางฝั่งของ partner รวมถึงลูกค้าเองก็ให้ความเชื่อถือค่อนข้างดี อันนี้เป็นตัวอย่างสำคัญที่เห็นได้ชัด นอกเหนือจากเรื่องของตัว EV ที่จีนเนี่ยจริงๆก็ต้องเรียนว่าในส่วนของตัว Cold Chain Business ที่เรามองว่าจะมีโอกาสในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นที่อินโดนีเซียกับเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าอนาคตเราน่าจะ leverage competency จากทางฝั่งบ้านของ J เดิมเนี่ยเข้ามาที่ตรงต่างประเทศได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของ Cambodia กัมพูชาเองเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ เป็นประเทศแรกเลยที่เราได้มี synergy เกิดขึ้นกัน และเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว ภายในช่วงระยะเวลาหลังจากที่เรา มีshare swap กันเดือนกุมภาเนี่ยเดือนมีนาก็มีshipment ระหว่างกันแล้ว ทั้งในเรื่องของตัวงานที่เราสามารถ cross sell กันระหว่างงานกลุ่มของลูกค้าข้างนอก โดยไปใช้service ของทางฝั่งของ JWD Asia รวมถึงบอกเสงอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเราทำอะไรด้วยกันได้ค่อนข้างเยอะ และสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของตัวทางฝั่งเวียดนาม ที่เราก็ได้partner ที่แข็งแรงของทางฝั่งของบ้าน J เดิม ก็คือทาง Transimex เราเองก็ได้มีการพูดคุยหารือกันในเรื่องของตัวโมเดลทางการขนส่งที่ปัจจุบันเนี่ยทางบ้าน S ที่เวียดนามเดิมทำอยู่ทั้งในเรื่องของตัว Domestic Container Line รวมถึงเรื่องของตัว Domestic Trucking ที่อยู่ในภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลที่จะทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยเร็วขึ้น ทั้งในส่วนของตัว competency ที่มีความหลากหลายมากขึ้นด้วย ครับ
จริงๆมัน synergy ทั้งสองฝั่งนะคือทาง SCG Logistics เนี่ยก็คือมี Network มี Connection มี Linkage อะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วล่ะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่า อาจจะต้องการ specialization เข้าไปทาง
ใช่ครับ
ในขณะที่ทาง JWD เนี่ยอาจจะมี specialization แต่ network เราอาจจะยังไม่กว้างขวางขนาดนั้น
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยพอมารวมกันปั๊บนี่เท่ากับว่า เรียกว่าต่อจิ๊กซอว์กันพอดี
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะฮะที่ทำให้พวกเราเนี่ย ตัดสินใจที่จะไปด้วยกันตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่ามันทำอะไรได้อีกเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็ผมเรียนเลยว่า
ใช่ครับ
overseas logistics opportunity เนี่ยถือว่ายังใหญ่กว่าในเมืองไทยด้วยซ้ำนะเพราะประเทศมันเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
ซึ่งตรงนี้พอคุยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้พี่ปอลองเล่าให้ฟังต่อครับถึงในส่วนของเรื่องของแผนธุรกิจ
ครับ
ของทาง Overseas ซึ่งจริง
ครับ
ๆ แล้วเราเน้นย้ำว่าเรายังมุ่งมั่นที่จะเติบโต Market Cap ขึ้นไปกว่าตอนนี้ประมาณสัก3เท่านะครับก็คือประมาณแสนล้านที่เรียนเนี่ยนะครับทีนี้เดี๋ยวจะให้พี่ปอช่วยเล่าให้ฟังต่อถึงแผนของ Overseas ว่าOverseas Business เนี่ยเรามี Medium Term Plan และมีเป้าหมายในการที่จะเติบโตไปข้างหน้าอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ในแง่ของตัว medium term plan ใน 5 ปีข้างหน้านะครับ จริงๆ ต้องบอกว่า scheme ในการแบ่งในเรื่องของตัว growth engine ของทาง Overseas Business เนี่ยจากที่ได้หารือกับทางพี่ๆคณะจัดการนะครับ ก็เราคงแบ่งธีมเป็น 2 กลุ่มนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น inorganic growth ในเรื่องของตัวการทำ M&A หรือ merger acquisition เนี่ยเราก็ยังคงเสาะแสวงหาดีลที่สำคัญสำคัญในประเทศที่เป็น strategic โดยที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของตัว ผู้ที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่มีcaptive volume แล้วก็มี captive capability ที่ทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยโฟกัส country ของเราก็จะเป็นทางฝั่งของอินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่ในอนาคตเราก็มองเรื่องของตัวดีลสำคัญสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวกลุ่มงาน cross border ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น engine สำคัญ ซึ่ง deal size ที่เรามองเนี่ยจริงๆ ต้องบอกว่าในแต่ละประเทศเนี่ย deal size ที่เรามองก็จะค่อนข้างเป็นดีลที่ใหญ่ประเทศหนึ่งก็ต้องมีหลักเกือบเกือบ1,500 ถึง 2,000 ล้านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่เราเองก็ทำงานใกล้ชิดกับฝั่งของทีม strategic planning แล้วก็ investment นะครับ แต่ถ้าในส่วนของตัวที่เป็น organic growth ก็คือการเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าหรือตลาดในแต่ละประเทศเองเนี่ยเราให้ธีมว่าเราก็ growth ไปกับ strategic customer ของเรา ทั้งในส่วนที่เป็นSCG customer เดิม หรือที่เป็นกลุ่มของลูกค้าข้างนอกที่เป็น captive volume ใหม่ๆ ยกตัวอย่างอย่างอินโดนีเซียเราก็มองว่าธุรกิจของ chemical ตอนนี้เองเนี่ยก็เราคงไม่ได้โฟกัสเฉพาะกลุ่มสินค้าใดสินค้าหนึ่ง แต่เราคงมองไปถึงตัวที่เป็นตัว upstream downstream ตัวอื่นๆ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มไปให้บริการในส่วนที่เป็น DG หรือตัวที่เป็นตัว styrene monomer อนาคตก็อาจจะมีเรื่องของตัว caustic soda หรืออะไรต่างๆ พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตัวพวกนี้เรามองว่า อัตราการเติบโตค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะต้องมีการลงทุน แต่ว่าก็จะเป็นส่วนที่เป็น service ที่เราสามารถทำให้เรามีกำไรที่ค่อนข้างดีได้ อันนี้เราก็จะทำไปกับพวกเขา อาจจะต้องมีเรื่องของการลงทุนเรื่องของอะไรต่างๆ พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงที่อินโดนีเซียเราก็มองเรื่องของตัวการลงทุนคลังสินค้านะครับทั้งตัวที่เป็น dry cargo รวมถึงเรื่องของตัวที่เป็น cold chain ที่ก็ทำร่วมกับทางฝั่งของ Samudera Logistics ในปัจจุบันนี้อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น outlook สำคัญสำหรับตัวอินโดนีเซีย ในขณะที่เวียดนามเองนะครับในเรื่องของตัวลองเซินปิโตรเคมีคอลปีหน้าน่าจะมาละนะครับก็คือจะเป็นปีที่คือเรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่เราซ้อม ปีหน้าก็จะเป็นปีที่เราต้องเริ่ม operate จริงนะครับซึ่งก็จะมีvolume เข้ามาค่อนข้างเยอะ ทั้งในส่วนของ domestic ทั้งในส่วนของตัวการนำเข้าส่งออก รวมถึงเรื่องของ ธุรกิจซีเมนต์ในเวียดนามปีหน้าเอง ภาค domestic ในเวียดนามจะมีการชะลอตัวของภาคก่อสร้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือเรื่องของการส่งออกซีเมนต์จากเวียดนาม ปีหน้าก็มีแผนคร่าวๆที่เราคิดว่าน่าจะต้องส่งออกจากเวียดนามไม่ต่ำกว่า 300,000 ถึง 500,000 ตันต่อปี ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองก็ต้องเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของตัว facility หรือ fleet หรือความพร้อมอื่นๆนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของ Cambodia เองก็อาจจะมีเรื่องของตัวที่ต้องไปดูเรื่องของตัว segment ใหม่ๆ อย่างเช่นเรื่องของการทำสินค้ากลุ่มเกษตร แต่สินค้ากลุ่มเกษตรปัจจุบันของ Cambodia ที่เราทำเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของงาน inbound ที่เป็นตัว raw mat แต่พอเรามีทางฝั่งของJWD Asia เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจในเรื่องของการไปให้บริการในส่วนของ outbound มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรา เรียกได้ว่าทำ end to end solution ให้กับลูกค้าได้ นอกจากนี้นะครับในส่วนของทางฝั่งประเทศลาว สิ่งที่เรามองก็คือว่าลาวเองเนี่ยเป็น land link country การเชื่อมโยงของประเทศลาวไปสู่ประเทศเวียดนามหรือจีนก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายังต้องโฟกัส แต่ว่าปีหน้าเราคงให้น้ำหนักกับเรื่องของงานระหว่าง cross border เวียดนามลาวลาวเวียดนาม เนื่องจากว่าจีนเรื่องของตัวรถไฟลาวจีนปีหน้าเองเนี่ยเราก็มองว่ายังมีความสำคัญเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของตัว sea freight เข้ามา disrupt เนื่องจากว่า sea freight ตอนนี้ค่อนข้างถูกนะครับก็อาจจะทำให้เรื่องของหมวดรถไฟเองก็มีความท้าทาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองเรื่องของตัวงานที่เป็นงาน cross border ระหว่างเวียดนามลาวลาวเวียดนามมากขึ้นนะครับและสุดท้ายเองก็จะมีเรื่องของตัวพม่านะครับที่เราเองก็เรียกได้ว่ายังคง keep close monitor ประเทศนี้อยู่นะครับเราเองก็ยังคงค่อนข้าง positive ว่าถ้าทุกวันนี้เรายังคงทำธุรกิจได้ความต้องการของประเทศเนี่ยก็ยังมีความต้องการเรื่องของสินค้าผู้บริโภค รวมถึงสินค้าเกษตรที่ยังคงไปได้ดีอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังคงทำได้ แล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งคือฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์ประเทศน้องใหม่เนี่ยเราเองก็คิดว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราจับกลุ่มของลูกค้า SCG ที่เป็นฐานก่อนในปีแรก แล้วปีต่อๆไปเราก็จะเริ่มขยายฐานไปยังกลุ่ม non captive ใหม่ๆ ที่อาจจะใช้ linkage หรือ connection ที่เรามีจากทางฝั่งของทางบ้าน SCG เดิม หรือทางบ้านของ JWD เดิมที่มาจากทางเมืองไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของธุรกิจในปีหน้า ซึ่งเรามองว่าปีหน้าเนี่ยนะครับ อย่างปีนี้เรามองที่ 3,000 ล้านจบ net profit อยู่ที่ประมาณสัก 130 ล้านนะครับ ปีหน้าเนี่ยเรามอง ในแง่ของตัว Challenge Target ร่วมกันระหว่างทีม Overseas แล้วก็ Cross Border ที่จะต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในปีหน้าเนี่ยอาจจะไปถึง 5,000 ล้าน แล้วก็ Net Profit ขึ้นไปถึงประมาณสัก 200-220 ล้าน
โอ้โห
นะครับซึ่งก็จะเป็นปีหน้าเป็นอีกปีหนึ่งที่จะเป็นปี Challenge ของพวกเราชาว Overseas แล้วก็ Cross Border ที่จะต้องทำงานมากขึ้นร่วมกันใกล้ชิดมากขึ้น
เดี๋ยวมารอชมกันว่าผลงานพี่ปอจะเป็นยังไง พวกเราก็ติดตามเชียร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถือเป็นหนึ่งใน growth driver ของพวกเรา SCGJWD เนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีเลย ปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีที่เรายังเรียกว่า ซ้อม
ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งรวมธุรกิจกันนะครับยังจัดผังองค์กรจัดการนู่นนี่เคลียร์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของการทำเรื่องของofficial document การรวมการเตรียมทะเบียนต่างๆ ก็มีการแบ่งภาคแบ่งงานไปทำตรงนั้นทำให้เรื่องของการ boost เรื่องของธุรกิจอาจจะ มีแต่ว่ายังไม่ได้เหยียบคันเร่งมิดเต็มเต็มเหนียวแต่ปีหน้าเนี่ยเหยียบเต็มเหนียวแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกๆเกิดขึ้นเยอะเลยทั้ง
ครับ
organic growth
นะ
แล้วก็ inorganic นะครับแล้วก็การลงทุนแน่นอนครับเราคงจะลงทุนกันต่อเนื่องทั้งไทยทั้งต่างประเทศแล้วพี่ปอพูดแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปหาตังค์มาให้ปอใช้เพิ่มนะตอนนี้ก็
Organic growth
เพิ่งออกหุ้นกู้ไปก็ถือว่าทุกท่านก็ให้ความสนับสนุนเรานะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับแล้วเราก็จะเติบโตตามแผนที่เราตั้งใจไว้ให้ได้
อ๋อ ครับ
นะครับ ครับก็มารู้จักกับธุรกิจ Overseas กันพอสมควรแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่จะจบสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็อยากจะถามพี่ปอนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยมีการควบรวมกิจการ
ครับ
SCGJWD ในวันนี้นะครับ
ครับผม
ทางพี่ปอมองแล้วเห็นอะไรบ้างแล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับ ดีลการควบรวมกิจการของเราในครั้งนี้ครับ
ครับผมมองว่าเรื่องของการควบรวมกิจการเราจะเห็นได้ว่าตลาดในปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับเราเองก็ ต้องยอมรับความจริงว่าผมว่าเราทุกคนเองต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับเราจะมีบางเรื่องที่เรามีความชำนาญบางเรื่องที่เราเองก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนที่เป็น partner หรือ strategic partner ของเรานะครับซึ่งทางฝั่งของ JWD เดิมเนี่ยถือเป็น partner ที่เรียกได้ว่าเป็น right choice ของทางฝั่ง SCG Logistics เดิมเนื่องจากว่าเราทั้งสองคนมีความเก่งกันคนละอย่างนะครับมีเรื่องของ strength ที่ต่างฝ่ายต่างก็มองหาซึ่งกันและกันนะครับ หลังจากที่เราควบรวมกันเสร็จงานที่เราทำบางอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วมากขึ้นทั้งในส่วนของดีลที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้หรือเรื่องของการทำ cross sell up sell ที่มันเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมมองก็คือว่าการควบรวมครั้งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือทางทีมทุกคนเนี่ยได้มีการพัฒนานะครับแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับทางฝั่งของบริษัทได้ดียิ่งขึ้นแล้วเราก็มองว่าโดยจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราโตได้อย่างก้าวกระโดดไม่ได้โตแค่เฉพาะที่เป็นออร์แกนิกแต่โตแบบ 3x 5x ในอนาคตได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ ค่อนข้าง positive กับดีลนี้ แล้วก็คิดว่าเราทั้งหมดก็จะไปต่อด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับก็ขอบคุณทางพี่ปอมากวันนี้เข้ามาให้ข้อมูลกับพวกเราเยอะเลยนะครับ ทุกท่านคงจะได้รู้จักธุรกิจ Overseas ของทาง SCGJWD มากขึ้นถือว่าเต็มอิ่มกันแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ปอมากนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอกครับขอบคุณครับ
สำหรับเวลาที่สละมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเชิญมาอีกแน่นอนนะ เพราะว่าเรายังต้องคุยกันอีกหลายเรื่องเกี่ยวกับ Overseas ครับสำหรับในวันนี้ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามChannel นะครับของ SCGJWD ทั้งบน Facebook บนเว็บไซต์ของเราบน YouTube นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีepisode ใหม่ๆ release ออกมาต่อเนื่องหลังจากนี้อีกเยอะเลยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ถ้าทุกท่านสนใจข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท ต้องการจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของ Investor Relation ต่างๆ ติดต่อเข้ามาที่ทีมนักลงทุนสัมพันธ์ของเราได้ตลอดเวลานะครับเพราะเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกท่านให้สามารถที่จะเข้าใจบริษัทมากขึ้น แล้วก็อยู่กับพวกเราได้อย่างมั่นใจแล้วก็ไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็คิดว่าสมควรกับเวลาแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด